ในปัจจุบันคนไทยยังคงคุ้นชินกับการใช้เงินสด เงินสดจึงถูกหมุนเวียนเปลี่ยนมือหลายรอบ และในแต่ละครั้งก็สร้างต้นทุนที่มองไม่เห็น เช่น เมื่อเราถอนเงินสดที่เครื่อง ATM มาใช้ซื้อสินค้าที่ร้านค้า ร้านค้าก็จะรับเงินสด และนำฝากธนาคาร จากนั้นธนาคารก็จะนำเงินสดกลับมาเติมที่เครื่อง ATM อีกครั้ง หมุนเวียนกันแบบนี้ ธนาคารและร้านค้าจึงต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจัดการเงินสด ส่วนเราเองก็ต้องเสียเวลาหาที่ถอนเงินสดไปซื้อสินค้า จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรามีทางเลือกการชำระเงินที่สะดวกขึ้นด้วยบัตรเดบิตเพียงใบเดียว ว่องไวขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเจ้าบัตรเดบิตกันครับ บัตรเดบิตคือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถนำไปทำธุรกรรมถอนเงินสด โอนเงิน ชำระเงินที่เครื่อง ATM และใช้ชำระค่าสินค้าที่เครื่องรับบัตรตามร้านค้า และช่องทางออนไลน์ได้ด้วย เมื่อเราใช้บัตรเดบิต รายการค่าใช้จ่ายจะถูกหักจากบัญชีทันที ไม่เป็นการก่อหนี้ และทุกคนที่มีบัญชีเงินฝากก็สามารถทำบัตรเดบิตได้ เราสามารถตรวจสอบบัตรของตนเอง โดยสังเกตว่าบัตรที่เราใช้ถอนเงินสดนั้น มีเลข 3 ตัวที่ด้านหลัง และมีตราสัญลักษณ์ของเครือข่ายที่อยู่บนบัตรหรือไม่ ถ้าใช่แล้วล่ะก็เป็นบัตรเดบิตแน่นอนครับ เมื่อรู้จักบัตรเดบิตกันแล้ว เรามาใช้บัตรเดบิตกันเถอะครับ เพราะการใช้บัตรเดบิตชำระค่าสินค้า และบริการที่เคาน์เตอร์ร้านค้าทำให้เราสะดวกไม่ต้องพกเงินสดจำนวนมาก และได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ จากธนาคาร เช่น ส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการจากร้านค้าที่ร่วมรายการ ร้านค้าก็สะดวก รวดเร็วในการชำระเงิน ไม่ต้องเสียเวลาทอนเงิน เก็บเงิน และนำเงินฝากธนาคาร ประเทศของเราก็จะประหยัดต้นทุนในการจัดการเงินสดด้วย ข้อควรรู้ในการใช้บัตรเดบิตอย่างปลอดภัย ควรเซ็นลายมือชื่อที่หลังบัตรทันทีเมื่อได้รับบัตรจากธนาคาร เก็บรักษาบัตรและข้อมูลบนบัตรไว้เป็นความลับ ไม่ตั้งรหัสที่คาดเดาได้ง่าย เช่น เลขซ้ำ เลขเรียง วันเดือนปีเกิด ตรวจสอบจำนวนเงินให้ถูกต้องก่อนเซ็นชื่อบน sales slip หรือก่อนกดรหัสเพื่อทำรายการ ถ้าทำบัตรหาย หรือมีรายการที่เราไม่ได้เป็นผู้ทำรายการเกิดขึ้น ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้รีบแจ้งธนาคารทันที ยิ้มกันให้แก้มปริกับโครงการดีๆ ที่ส่งเสริมให้คนไทยหันมาใช้บัตรเดบิต เพื่อเพิ่มทางเลือกในการชำระเงินและทำธุรกิจ ค่าธรรมเนียมก็ต่ำลง เครื่องรับบัตรจะแพร่หลาย ใช้ได้ทั้งในหน่วยงานภาครัฐ และร้านค้าต่างๆ โครงการขยายการใช้บัตรแบบอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งในโครงการ National e-Payment ที่จะร่วมพัฒนาระบบการชำระเงินไทย ท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.epayment.go.th การเปลี่ยนแปลงในวันนี้เพื่อคุณและเพื่อเราทุกคน